ถ้าคุณกำลังอยากหาทางลดค่าไฟ และกำลังอยากได้พัดลมที่ แรงกว่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือต้องมีดีไซน์เรียบหรูและดูดี และไม่มีเสียงรบกวนระหว่างการประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์ วันนี้หวานมีน้องคนหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักค่ะ IRIS OHYAMA from Japan สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ วันนี้เรามี gadget ชิ้นใหม่เพื่อที่จะมาประดับ study room ของเราให้ดูดี ตัวกลมๆ เล็กๆ ตะมุตะมิน่ารัก ถูกออกแบบมาอย่างมินิมอลแต่ก็มีความทันสมัยเข้ากับห้องมากๆค่ะ เรื่องฟังก์ชันก็คือไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า IRIS OHYAMA พัดลมตั้งโต๊ะของเราทำอะไรได้บ้างค่ะ เพราะว่าเขาคิดค้นมาเพื่อสร้างพลังลมที่ตรงและแรง ด้วยเทคโนโลยี Spiral Steam ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพัดลม IRIS OHYAMA ประสิทธิภาพที่มากกว่าพัดลมทั่วไป สร้างแรงลมทรงพลังในทุกจุดที่คุณต้องการ คือบ้านเราได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันเลิศมากนะคะ โดยเฉพาะป๊าป๊าสาย gadget
ก็คือบอกเลยว่าถูกชะตาเวอร์บอกว่าน้องน่ารักเหมือน อาร์ ทู ดี ทู ดีไซน์เรียบง่ายแต่ว่าทันสมัยค่ะ
เดี๋ยววันพาไปดูฟังก์ชันของน้องพร้อมๆกันเลย เขามาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายนะคะ อย่างแรกเลยคือปรับความแรงได้ ห้า ระดับ อยากได้แรงมากหรือว่าแรงน้อยก็สามารถปรับได้ตามชอบใจเลย บอกเลยตรงนี้ว่าเบอร์ ห้า คือแรงมากเวอร์ ขอโชว์ อันนี้เบอร์หนึ่งพริ้วๆ เบอร์สองเงียบกริบไม่มีเสียงอะไรเลย เบอร์สามก็ยังแบบใครอะใครเปิดพัดลมไม่รู้เรื่อง เบอร์สี่ก็เริ่มเย็น เบอร์ห้าค่ะ ก็คือเป่าผมแล้วแห้งเร็วแน่นอน confirm ข้อต่อมาก็คือน้องสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เพราะเขาเป็นระบบ Circulator ที่จะทำให้อากาศภายในห้องหมุนเวียน ไม่ต้องเร่งแอร์ก็เย็นอย่างทั่วถึง ช่วยให้ประหยัดไฟได้มากขึ้น แถมยังเป็นตัวช่วยให้เครื่องฟอกอากาศทำงานได้เร็วขึ้นจากอากาศที่หมุนเวียนอีกด้วยค่ะ ไม่ต้องลดอุณหภูมิแอร์ก็เย็นได้ทั้งห้องเลย มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลใช้งานสะดวกมากๆค่ะ ยิ่งช่วงนี้เรียนออนไลน์ยาวไปค่ะ ก็คือเหมาะมากๆสำหรับห้องนี้ อยู่เป็นเพื่อนเด็กๆแบบเงียบๆแต่ว่าเย็นสบาย สมฉายาลมเงียบแต่ว่าแรงเพียบจริงๆ และอีกหนึ่งข้อดีของน้องคนนี้คือในช่วงหน้าฝนตากผ้าไม่ได้ แดดก็ไม่มี ตากผ้าในบ้านทีก็จะมีกลิ่นอาบแล้วห้องก็ชื้น IRIS OHYAMA ช่วยคุณได้ค่ะ เพราะลมเขาแรงและกระจายได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถช่วยลดระยะเวลาในการตากทำให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น และช่วยลดการเกิดกลิ่นอับของผ้าได้อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนเครื่องนี้ ใครกำลังมองหาพัดลมตั้งโต๊ะดีๆ สามารถไปหาซื้อได้ที่ลิงก์ที่หวานทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้หวานแล้วก็น้อง IRIS OHYAMA ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย